รมสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับ ได้เสด็จมาที่คอกลุงติ๊กใช่ไหมครับ
ครับ ก็ที่ท่านเสด็จมานี่ก็เขาว่าทางตอนนั้นกำนันก็เป็นกำนันอยู่น้องนะเขาก็ทางทางการทางจังหวัดเขาก็โทรมาว่าพระองค์ท่านเคยเห็นในโซเชียลได้อะไรว่าคิดว่าที่เขาคุยกับน้องนะบอกว่าคิดว่าเป็นรูปปั้นอะไรเงี้ยมันตัวเป็นๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าคนที่มันแบบมีชื่อถึงเมืองนอกเมืองนาบ้านเมืองของท่านท่านจะไม่ต้องไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม ครับ
ท่านต้องเห็น
โอ้แสดงว่าโซเชียลนี่ดังมาถึงเมืองนอกเลยใช่ไหมครับลุงเพชรเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับครับต่างชาติมาเยอะครับ
ฝรั่งมาดูเลยใช่ไหมครับ
มามาครับมา
โอ้โห นี่ก็คือคนแรกๆนี่คือพาควายไทยไปโกอินเตอร์เนี่ยนะครับ
ครับมามา
เป็นคนแรกเลยนะครับ
ฝรั่งมาชูโปบอก big big เลยนาเป็นอาชีพหลักครับแล้วก็แต่ก่อนมันใช้แรงงานควายนะครับมันก็ต้องทำนาก็คู่กับควายแหละครับเลี้ยงควายด้วยครับ
ครับ ครับ
ใช้แรงงานควายผมก็เลี้ยงควายนะก็เลี้ยงมาเรื่อยตั้งแต่ควายเหล็กเข้ามานี่ก็ผมก็ไม่ได้ขายหมดนะ
ครับ
ก็เลี้ยงรุ่นต่อรุ่นมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับเลยมันก็มันเหลือน้อยฮะควายโบราณควายใหญ่ๆนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ยังยังอยู่ที่นี่ครับพอเริ่มมีโซเชียลลูกหลานก็รู้จักกันนะครับ
ครับ
เป็นควายเก่าควายโบราณนะครับแต่ผมเป็นเด็กมาเลยนะแล้วก็พอแยกพอแยกเรือนมาเนี่ยผมก็ไปหาควายใหญ่แต่ก่อนมันเยอะนะที่ที่จังหวัดอุทัยเราเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนนี้ผมก็เริ่มทุนน้อยๆก็เอาควายที่ว่าทำนากินไหวฮะพอเริ่มมีทุนมากขายข้าวขายปลาได้ก็เริ่มซื้อควายใหญ่ๆเพราะว่ากำลังเขาเยอะจะลากเกวียนจะไถนานี่เขาไม่โลเลครับแต่ก่อนก็ควายก็ขายธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ
ครับครับ
ควายใหญ่ก็ได้เปรียบหน่อยเขาว่าขายได้ราคาหน่อยนึงเพราะเขาใหญ่
ครับ
ก่อนนี้เขาก็ เก้าพันห้าร้อย นี่ก็แม่ลูกติดอย่างใหญ่แล้วครับ แปดพันห้าร้อย
อืม
นะครับ
แล้วอย่างพวกพ่อพันธุ์คุมฝูงอะครับเขาขายกันเท่าไหร่ครับลุงครับ
คุ้มฝูงนี่ก็เนี่ยขั้นขั้นขั้นหมื่นหนึ่งบ้างตอนล่าสุดนี่ก็ไปซื้อเจ้าหมูมาสามหมื่นนะฮะเจ้าเจ้าหมูยักษ์นะฮะไอ้นั่นมันใหญ่มากเลยฮะใหญ่เรียกว่าผมอายุหกสิบกว่าเพิ่งจะเจอเจ้าหมูเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ตอนนั้นมีหลายคนที่ทำอย่างลุงติ๊กไหมครับ หรือว่าส่วนใหญ่แล้ว
ไม่มีฮะไม่มีฮะเพราะว่ามันมันราคามันแพงมันสูงโดยมากเขาจะเอาง่ายๆเอาได้ฝูงทับกันเองมั่งเขาขี้เกียจไปหาขี้เกียจระวังเพราะสมัยนั้นทับควายใหญ่มันอันตรายครับเพราะว่าขโมยกระโจนมันเยอะพอขายเจ้าหมูไปแล้วไปซื้อเจ้าดาวใหญ่มาเจ้าดาวใหญ่ก็ใหญ่พอๆกับเจ้าหมูยักษ์แสนนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีเนี่ยเคยขายให้ท่านท่านลองไปแม่รวยลูกเจ้าหมูยักษ์คกแรกแม่ลูกติดลูกตัวเมียก็ขายไปเจ็ดหมื่น
ครับ ซึ่งคนก็เห็นคุณค่าควายคือคนก็ยอมจ่ายควาย
ครับ
เพิ่มขึ้นด้วย
เพิ่มขึ้นแล้วเห็นควายใหญ่มีคุณค่าแล้วฮะ
ครับผม
เขาก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเอาไว้กันบ้างแล้วรายได้หลักนี่ก็ประมาณสิบกว่าปีเนี่ย
เพิ่งประประมาณสิบกว่าปีนี้ใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มราคา ครับสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ยครับแซงขาดหลักล้านนี่ก็เมื่อสามปีสี่ปีเนี่ย
สามปีสี่ปีนี้อ่า
ครับ ครับ
เป็นเพราะลุงเพชรใช่ไหม
เพราะลุงเพชรนะ
อ่าถ้าอย่างนั้นลุงติ๊กต้องเล่าแล้วแหละว่าจากเจ้าหมูเจ้าดาวใหญ่แล้วเจ้าลุงเพชรมาได้ยังไง
ก็เอาลูกเขาไว้เป็นแม่แม่พันธุ์นะฮะแม่เหลืองทองแม่มากนะครับลูกเจ้าแอร์ลูกเจ้าหมูเราเจ้าหมูนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาได้เจ้าหนุ่มมาเป็นพ่อพันธุ์ ก็เป็นสายของทองสุขครับแล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์มาอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มจากท่านภูมิกับ
ครับ
มาสามหมื่นนั้นก็แพงแล้วล่ะแล้วก็เอาลูกมันไว้ลองลองมาทดลองดูว่าไอ้สามสี่ตัวนั้นลูกตัวไหนจะดี พอลูกดีแล้วเราก็เอาตัวเมียไว้เอาแม่พันธุ์ไว้ลูกลุงเพชรนี่เป็นลูกของเจ้าหนุ่ม เหล่าควายน้องจิกกีลาดยาวของลุงแกะครับเอามาบวกกับพวกแม่เหลืองทองพวกแม่มากพวกนี้ครับ
ครับ
ลูกโอเคเลยครับลูกใหญ่
ก็ได้เป็นลุงเพชร
ครับ
โอเค
ผมเป็นควายสามสายแล้วครับ
ครับ
ครับผสมกันมาสามสายแล้วลุงเพชรก็เป็นควายที่เด็กๆก็โก้งเก้งๆคนฟูๆฮะ
อืม
ก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่ฮะ
มีแววไม่มีแววอะไร
จะดูไม่ค่อยออกเลยครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาจะมาโตเมื่อตอนขวบไปแล้วเนี่ยครับ
ครับ
ขาจะใหญ่จน ออกมาจะ มาโน่นหัวโตลูกเพชรออกมานี่ก็มีเขาก็หัวนะ <laughs> ก็แล้วดูสั้นๆพุงใหญ่ครับ
ครับ ตอนนั้นเนี่ย
เพราะว่าเอาไป ไปเขาดูตามงานประกวดบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับแต่ลุงเพชรมันเป็นโครงสร้างผอม
ครับ
ไปเขาดูความแปลก
อืม
<laughs> บางทีเขาชวนไป เป็นเพื่อนบ้างอะไรบ้างติดเข้าไปอะไรไปเที่ยวด้วยอะไรมีบ้างนะมีแต่ก็ไม่มากอย่างเดียวนี้นะ
ครับ ครับครับ
ก็แต่เอาควายชาวบ้านเลยนะ เรียกว่าไล่ไล่ เรียกว่าจุงออกไปจากคอกไปเลยล้างให้เกลี้ยงไม่ได้ขุนให้สมบูรณ์อะไรครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ว่าของใครใหญ่ลักษณะเขาคัดช้อน
เอาแค่นั้นเลยถูกไหมครับ
หัวตั้งดีก็ ลักษณะสง่า ขาแข้งขาใหญ่ก็เหมือนเดี๋ยวนี้แหละฮะก็ได้เลยแต่ไม่อ้วนลังนะก่อนนะเพราะเราไล่จากทุ่งอะครับ
แต่ว่าลุงเพชรเนี่ยมันฉีกตัวอื่นเลยถูกไหมครับคุยด้วยด้วยโครงสร้างอาจจะเห็นกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยแข้งขาใหญ่ทุกคนก็เกิดเขาเรียกว่าช็อกขึ้นมาเลยถูกไหมครับ
ครับ โครงสร้าง ครับ ชอบครับก็มี ลุงแกอยู่คนหนึ่งอายุแปดสิบก็แกมาเห็นบอกโอ้โหตัวนี้มันพญาควาย
อืม
มันเขาหัวมันใหญ่หนูมึงอย่าขายนะเนี่ยมันต้องใหญ่
อืม
หัวใหญ่เขาใหญ่มันต้องใหญ่ลูกเนี่ยเฮ้ยหัวใหญ่ๆไงผมก็ไม่ค่อยเคยเห็น <laughs> เขาใหญ่ๆผมก็ลองเอาไว้เนี่ยลุงเพชรนี่ก็ผสมตั้งแต่อายุสองขวบกว่าเนี่ย
ครับ อือฮึ
ครับ
แล้วลูกออกมาเป็นยังไงครับ
ลูกดีครับลูกดีก็พวกนินมังกรพวกเนี้ยครับพวกเพชรพยาเลยครับ
ลูกดีใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนี้ก็มี
เจ้าสันเนี่ยลุงลุงเพชรรุ่นเล็ก
นักเลงควายมาตามลูกลุงเพชรกันเป็นแถวเลยไหมครับ
ๆครับเพราะว่า
ราคาขยับเป็นยังไงบ้าง
ก็หลักแสน ก็ลุงเพชรที่รุ่นแรกขายไป แสนสองบ้างแสนนึงบ้างหกหมื่นก็มีครับก็ทุกคนมาเห็นบอกโอ้อย่างนี้มันสมราคาเขาเลยเนี่ย <laughs> มาเห็นที่ฝูง
ครับ มีคนเอาควายมาผสมลุงเพชรไหมครับ หรือว่าลุงติ๊กเฉพาะของคอกลุงติ๊กอย่างเดียว
เฉพาะคอกนะเพราะว่าเราประสบการณ์เรา เราเลี้ยงมาหลายสิบตัวพ่อพันธุ์แต่ก่อนมันก็จะเป็นอย่างเจ้าหมูครับ เพราะว่าเขาอิสระไปทับฝูงโน้นฝูงนี้อะไรเนี่ยเขาเอามาทับสดเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่าพอเข้าไปแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยอยู่ครับเพราะว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงยืนโลงครับเราเลี้ยงปล่อยทุ่งนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาจะเก่าเราเขาจะไป
อืมอืมอืม
จะพวนล่ามก็มาอยู่
อืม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 
ครับนั่นแหละครับแล้วก็ ผมมีแรงบันดาลใจคือว่าตอนลุงเพชรมันแปลกมาเนี่ยที่รีดน้ำเชื้อจำหน่ายครั้งนะสองพันกว่าหลอดเนี่ย ผมก็แรงบันดาลใจกลัวมันจะสูญพันธุ์แบบเจ้าหมูครับแต่ก่อนไม่มีการ
ครับ
รีดน้ำเชื้ออะไรเงี้ยนะผมกลัวจะสูญพันธุ์ว่าเออไว้ให้ลูกหลานมันดูกันต่อไปว่างั้นพอดี
ครับ ครับ
เอกบานส่วนเขาก็อยากได้พันธุ์เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มก็ ร่วมกัน เขาก็เอาลุงเพชรเนี่ย มารีดน้ำเชื้อ แต่มารีดที่นี่ก็เดิมทีลุงเพชรอยู่ที่นี่เอาตัวล่อแม่พันธุ์มาห้าตัวลุงเพชรไม่ขึ้นตักตวงเลย
อืมอืม
ลุงเพชรเลือก
อื
ครับ
ม
ต้องเอาไปอยู่ที่ฝูงเขา ไปไปมามาก็เกือบสองปีแล้วครับให้คุณจะได้ ตัวล่อครับ
ครับคือต้องมีความคุ้นเคยกันก่อน
เพชรจะ ครับคนมากก็ไม่ขึ้นอ่ะ
นะครับ
ลุงเพชรอ่ะถามเอกบานส่วนด้วย
อืม ครับครับ
ถ้าคนมากนี่ไม่ได้เอาเลย
น้ำเชื้อลุงเพชรตอนนั้นรีดไว้กี่หลอดครับและขายเท่าไหร่ครับลุงติ๊ก
ประมาณสองพันหลอดหรือกว่าอะไรนี่แหละขายตอนนั้นผมขายชุดหนึ่ง มันห้าพันห้าครับสิบสองหลอดนะนะ
ครับ
แต่ถ้าคนชาวบ้านแบ่งซื้อหลอดนึงก็ ผมก็เอาแค่เจ็ดร้อยแต่ถ้าซื้อสองหลอดบางทีผมเอาไม่ถึงลดให้อีก
ครับครับ
<laughs> ครับเท่านั้นนะครับผสมด้วยหลอดด้วยมันแค่พันสามครับ
ครับ ครับครับ
หมอหมอพันธุ์เขาผสมอยู่นะ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ไปทางลูกค้าทางอีสานบ้างทั่วครับเขาก็พวกหมอพวกอะไรเขาก็ เขาสนใจเขาก็เริ่มมีโซเชียลโทรศัพท์เห็นได้ดูได้อะไรแล้วก็ เขาก็มารับไป
ตอนนี้นะครับเป็นข้อมูลให้รับทราบกันนะครับน้ำเชื้อลุงเพชรตอนนี้นะครับ หลอดละนะครับในตลาดนะครับเพราะว่าหาไม่ได้เลยนะครับ ซื้อกันถึงประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทด้วยซ้ำนะครับ แล้วในอนาคตนี่อาจจะเกิดประมาณถึงแสนบาทด้วยนะครับทำไมน้ำเชื้อลุงเพชรถึง ราคาเป็นแบบนี้แล้วลุงติ๊ก
ลุงเพชรนี่เราไม่ใช่ควายประกวดแต่ว่าเขาดังพอตัวเขาเองเพราะว่าเขาถ่ายทอดพันธุกรรมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ไปไม่เลือกแม่ลุงเพชรนะฮะ
ครับ
แม่อีสานอีสานก็ใหญ่หมดแล้วฮะ
ครับ
จะไม่ค่อยพลาดนะ
ครับ
ครับ
แล้ว
สิบกับสิบเปอร์เซ็นต์
จาก สองพัน หลอดลุงติ๊กได้รีดเพิ่มอีกไหม
ไม่ได้รีดเลยครับ
อ่าทำไม
ตอนนั้น ตอนนั้นต้องผมมีอุปสรรคคือว่าผมไม่มีความรู้เรื่องดูแลถังและอย่างหนึ่งเวลาไปเติมออกซิเจนเหลวนี่ต้องไปสระบุรีต้อง
ครับโอ้โห
ต้องพึ่งพาหมอแล้วรถผมก็ขับไม่เป็น <laughs> กับคนตายายครับ
ครับครับ ครับครับ
บางทีลูกค้ามาเอาหมอมาเอาทางอีสานมาเป็นร้อยๆหลอดก็ ต้องพึ่งหมอไอ้แกเพราะว่านับมันนับต้องนับได้ถังนะครับ
ครับ
ก็ตาเราก็ไม่ดีเพราะเราเปิดเราไม่เคยควันมืดหมด <laughs> ต้องเอาหม้อแบดเยืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เอาน้ำเชื้อแล้ว
ใช่
เอาเอาขายลูกอย่างเดียวเลยดีกว่าถูกไหมครับ
ขายลูกเพราะว่าแม่เราก็เริ่มเยอะนะ
อืม
ครับเพราะว่าถ้าเอาลูกเพชรไปรีดจะต้องไปอยู่ที่ฟาร์มเลยครับ
ครับ โอเคครับ
ถ้าถ้าเอาตัวล่อมาที่บ้านนี่ยังไงก็ไม่ขึ้นนะ
ครับลูกลุงเพชรจากราคาแสนหนึ่งเป็นเท่าไหร่แล้วแบบนี้
อ๋อเป็นล้านเลยฮะ
เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
จากแสนเป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยครับ
คือพุ่งแบบชัดเจนเลยเป็นล้านเลย
ครับครับ
เป็นล้านเนี่ยมันมันมาจากอะไรครับมาจากว่า ควายเราลูกลุงเพชรเนี่ยเรามีอยู่ปีนึงเนี่ยมีประมาณสิบตัวสิบกว่าตัวสิบกว่าตัวแต่ว่าคนเข้ามาหาเรานี่เป็นร้อยเป็นหลายร้อยคนเลยถูกไหมครับ
ครับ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 เพราะว่าเขาไปเห็น รูปลูกลุงเพชรนะนะเขาเห็นว่า
ครับ
มันได้ไปก็มีกำไรไปทำพ่อผันก็โอเคครับ
ครับ
นั่นแหละครับตอนนี้เขาก็ตามมาหาเดิมทีผมก็ไม่ได้คิดว่าบอกล้านนะ
ครับ
ผมก็หลักแสนนี่แหละแต่ว่ามี มีเสียเข้ามาบอกอะ วันแรกๆนะ แต่ก่อนนี้ผมก็ไม่เคยเห็นแล้วนะเงินล้านนะ
ครับครับครับ
<laughs> ตอนนี้เขาก็มาวันแรกเขาก็เขามาชอบอะฮะเขามาชอบก็คุย
ครับ
บอกอ่าลูกลุงเพชรตัวเนี้ยลุงจะแบ่งไหมที่จริงผมยังไม่ได้แบ่งนะ ผมก็จะจะเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยให้มันโตสักหน่อยอะไรเขาชอบมาสองคนสามคนเขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาบอกลุงตัวเนี้ยผมชอบแต่ผมผมให้กิโลเนี่ยลุงให้ผมเพื่อ
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจกิโลอะไรเงี้ย
ครับ
กิโลเนื้อหรืออะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้
กิโลเนี่ยก็คือคำว่าล้านหนึ่งนะครับภาษาควายหนึ่งกิโลคือหนึ่งล้านนะครับขีดคือแสนนะครับอ่า
ล้านหนึ่งใช่ ครับ ครับครับใช่ผมไม่รู้นะตอนนั้น
ครับครับ
ไอ้กิโลเขาบอกว่าล้านที่ลุง
ครับ
ผมว่าเอ๊ะผมฝันไปหรือเปล่า
ลุงตกใจเลยไหมว่าควาย
<laughs> ตกใจ
เงินเขาเรียกอะไรล้านแตกแล้วอ่ะ
ครับตกใจครับตกใจตกใจดีใจด้วยเอ๊ะมันมันฝันไปหรือเปล่าให้จริงหรือเปล่าเขาบอกให้จริง
ใช่ไหมครับ อืม ครับ ครับ
ครับนั่นแหละครับ
คราวนี้ก็เลยลุงเพชรก็เลยเป็นควายที่ขายลูกเนี่ยอย่างน้อยต้องมีแล้วล่ะตัวละล้าน
ครับ
แล้วถ้ามันขึ้นไปสองล้านสามล้านถึงห้าล้านปัจจัยคืออะไรครับเป็นตัวเมียหรือว่าเป็นอะไรยังไงครับ
เหมือนกันฮะตัวผู้ตัวเมียต้องดูลักษณะครับ
ครับ
ลักษณะเขาแข้งขาใหญ่โครงสร้างดี เขามาดีรูปร่างหน้าตาทุกอย่างเลยครับถ้าลูกแม่มาก ควายลุงติ๊กนี่ก็ที่ขายแพงก็คือมังกรเงินนะครับ
ครับ
มังกรเงินแล้วก็ มา
มังกรเงินขายเท่าไหร่ครับลุงติ๊ก
ขายไปแปดล้าน
ขายไปแปดล้านนะครับรู้สึกจะเมื่อสองปีที่แล้วถูกไหมครับนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ แล้วก็มาตัวเมียลูกลุงเพชรก็ นั่นก็ขายไปห้าล้าน
ห้าล้านนะครับไหมครับ
ครับ ครับแล้วก็เพชรทองคำขายไปทางวัดมะขามเท่านะสี่ล้าน
โอ้โห โอ้โห
ขายแม่เลี้ยงไปก็สามล้านห้า
โอ้โห ตอนนี้เท่าที่ดูมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวละล้านแล้วนะครับตอนนี้
ครับ ครับ
ตัวดึงโดยเฉลี่ยนี่นะครับประมาณสามล้านบวกบวกแล้วนะครับ
ครับ
แล้วลูกลุงเพชรเนี่ยเขาจองกันข้ามปีจริงไหมครับลุง
อ๋อแต่แต่ในท้องผมไม่ได้ให้จองนะเพราะต้องไอ้คลอดมาซะก่อน
ครับ ครับ
คลอดคลอดมาแล้วก็เท่ามาดูกันชอบก็ จองได้ครับ
ครับ
จองได้ก็ยานมหรือว่าที่เบ็ดเดือนหรือขวบมามาจับได้ที่รอรอรอทุกปีละ
ครับครับ อ่ารอทุกปี
รอเพราะว่าในในท้องผมไม่ได้ให้จองนะครับครับใครมาก่อนก็ได้เลยฮะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
พร้อมมาพอดีพร้อมแล้วก็ทางลูกสาวนี่เขาก็จะถ่ายไป ถ่ายไปว่าแม่นี่ออกอะไรพอเขารู้แล้วเขาก็คนไหนมาก่อนก็ได้เลยครับควายนี่มันก็ต้องอยู่ที่แม่ด้วยนะเชื้อสายแม่ด้วยถ้าเชื้อสายได้ดีก็มันจะไหวครับ
อย่างที่ผมเห็น ครับ
แต่ถ้าไม่มีเชื้อสายก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะความอดทนหน่อย
ครับ
ก็ต้องเอารุ่นต่อรุ่นเอาไว้
ครับ
เอาเอาที่ดีไว้อะครับ
ครับ
นั่นแหละเราจะได้ประสบความสำเร็จครับ
ลุงติ๊กคิดว่าควายไทยดีที่สุดในโลกไหมครับ
ดีที่สุดครับเนื้อก็ดีเนื้อดีก็ควายต่างประเทศนะ ควายไทยเราที่เนื้อจะแน่นเนื้อจะดีมากเลยครับเนื้อแดงก็ดี ครับพี่น้องเกษตรกรอยากฝากฝังไว้ว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันแต่เราทำนาทำไร่เนี่ยเราทำไร่ก็ถ้าที่ราบสูงก็มีงัวสักสองแม่อะไรเงี้ยเป็นที่เสริมก็ดีครับหญ้าเดี๋ยวนี้มันทั่วไปควายเหมือนกันนะครับทำนาก็ทำนาน้อยก็เลี้ยงสักติดไว้สักสองสามแม่ครับเป็นอาชีพเสริมครับ
ครับ
ลูกไม่ต้องเอาราคาแสนราคาล้านนะครับหลักหลักหมื่นเนี่ยเราอยู่ได้นะครับไม่ต้องเวลาเราเดือดร้อนไม่ต้องไปพึ่งพาธกสครับ เราก็จะ ได้ใช้ครับได้สบายนะครับถึง
ครับ
หญ้าที่เราตัดทิ้งก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับก็อยากจะแนะนำถ้าเราต้องถามใจเราด้วยว่าเราชอบไหม ครับต้องถามตัวเองว่าเรามาถูกทางไหมเราชอบไหมนะครับต้องถามตัวเองก่อนต้องมีที่ครับ
ครับ ครับ
มีที่มีมีคอกมีที่ครับมีแปลงหญ้าครับเลี้ยงได้ครับ
ครับ
ถ้ามีที่น้อยเราก็ทำแปลงหญ้า
ครับ
แล้วก็มีเขาเดินเล่นสักไร่อะไรอย่างเงี้ยมีสระน้ำ
ครับ
ขับได้ครับยังไงก็ได้ครับมีเนี่ยแต่คนชอบนะอยู่ที่ชอบนะครับ
ครับครับ
ถ้าชอบใจเราถามใจว่าเราเราชอบ โอเคครับได้ครับเลี้ยงได้ทุกคนเลยครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ได้เงินก็ซื้อที่ไร่ที่นาเพิ่มที่ เลี้ยงเขาให้เขาเล็มหญ้าให้สมบูรณ์นะครับ
ครับ
เราก็จะสบาย
ครับ
ที่เยอะมันสบายครับหญ้าก็ทำแปลงหญ้าน้อยได้หญ้าธรรมชาติมันเยอะ
ครับ
ครับปล่อยไร่ทุ่งเลยครับสบายก็ยังทำนาเลี้ยงควายอยู่
ครับ ครับ
<laughs> แต่มันเนี่ยความรู้สึกของผมไม่เปลี่ยนนะ
ครับ
ครับผมจะมีเงินเป็นล้านก็ความรู้สึกไม่เปลี่ยนนะครับ
แต่เราได้มีการลงทุนเราได้มีการซื้อที่นาเพิ่มได้ทำอะไรยังไงเพิ่มแบบ
ครับครับเพิ่มมันสะดวกหน่อยเพราะว่าเรามีที่เลี้ยงควายเยอะเราก็สบายนะครับครับ
ครับ ครับครับ
แล้วอยากได้อะไรก็ได้นะครับ
ครับ
พอเรามีสตุ้งสตางค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย